วันนี้ทอดมันหมูโคราชเราจะกินข้าวเหนียวนะฮะ เราซึ้งก็ไม่ซึ้งดูเอาแล้วกันนะฮะ นี่ครับ หุงไว้ได้สักพักแล้วโอ้โห
สวยงาม
มีแต่หมอกฮะ นึ่งไปฮะพอได้ที่สักพักหนึ่งเราก็กลับหน้ามันนะฮะ อมน้ำไปหน่อยมันจะได้ไม่แห้งเกินไป เหนียวต้องนุ่มๆฮะกินกับทอดมันหมูสุดยอด ส่วนผสมของทอดมันหมูโคราชนะฮะ หมูสับนะฮะขาดไม่ได้มะพร้าวขูดพริกแกง ไข่ ห่อ ใบมะกรูดซอย หอมแดงแล้วก็พริก ทอดเราเริ่มจาก พริกแห้งนะฮะตำพริกแห้ง ก็จะตามด้วยหอมแดงนะฮะ ตำรวมกันนะฮะ ให้หอมแหลกอีกสักนิด ตามด้วยพริกแกงครับ เผ็ดไม่เผ็ดนี่ก็กะเอาเลยนะฮะ ถ้าดูแบบพริกแกงน้อยเราค่อยเพิ่ม ครับตามด้วยมะพร้าวครับ
ช้อนสิ ถูกไหม เดี๋ยวลองคนเปลี่ยนใส่อ่างนะ มันต้องตามเอามันจะเหนียวอ๋อ
ตำมะพร้าวให้เข้ากับพริกแกงนะฮะให้เป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ
พี่ต่อยทำไมต้องกลืนน้ำลาย
ไม่ทันอีกแล้วครับ
โอ้ยแค่นั้นก็
ใส่อะไรอีก
แล้วเราก็ปรุงรสด้วยนะฮะด้วยน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว
เท่าไหร่
สัก1 ช้อนโต๊ะ
มันหกออกจากช้อนนะไหม
ก็ซีอิ๊วขาว สัก1ช้อนล้นๆอ่ะ น้ำตาลทรายสัก1ช้อนโต๊ะ อ่ะ3ช้อนชาก็ได้อ่ะ
หืม พอไหม
คิดว่าพอไหมล่ะ
เพราะมะพร้าวมันน่าจะมีความหวาน
ตำอยู่ตรงนี้ ตำต่อไป เพื่อเพิ่มความเหนียวนะฮะของ
ของฟองเนาะ
อ๋อใช่เราจะใส่ไข่2ฟอง ให้เนื้อ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเวลาปั้นง่ายๆแล้วก็เวลาทอดมันก็จะไม่แตก ทาให้สุดครับ เพิ่มความหอมด้วย ใบมะกรูดซอย
ซอยอีกช้อนค่ะ อืม
หลังจาก ทุกอย่างกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะทอดมันหมูโคราชเราก็ปั้นเป็นก้อนนะฮะเตรียมทอด ต่อไปฮะเราก็นำมาทอดนะฮะด้วยไฟกลางๆนะฮะ วันนี้ครับ ทอดมันหมูโคราชนะฮะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะ กินแก้มกับผักสลัดนะฮะโอ้โห นี่นะฮะวิธีกินนะฮะ ง่ายๆฮะ เอาโป๊ะใส่ด้วยกัน โป๊ะใส่ด้วยกันฮะ ดู แล้วก็เอาใส่ปากครับ ได้เลยครับ โอเค อากาศเย็นๆครับ ทำง่าย กินง่ายอร่อยด้วย ครบทุกอย่างครบเครื่อง ลองทำดูครับ